Altis ปี 19 ผลิตกลางปีนะครับ ผลิตเดือน 6 แบบนี้สวยน่าใช้ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 จบ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.49 เองนะคันนี้สวยพร้อมใช้ได้ยางปลายปี 23 ด้วยนะภายในนะครับสะอาดสะอ้านไมล์ประมาณแสนกลางๆนะครับ ใครสนใจอัลติสมือ 2 สักคัน คันเนี้ยผมเช็คให้ละเอียด เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง คุ้มมากคุณได้ปี 19 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 จบ ใครสนใจดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถอัลติสมือ 2 นะครับที่ใหญ่สุดในย่านนี้มีอัลติสอยู่ประมาณ 50กว่าคันนะและผมมีวันนี้นะผมมีอีกหนึ่งคันนะครับที่สวยคุ้มประหยัดนะครับอีกหนึ่งคันใครอยากได้อัลติสปี 19 นะครับปีใหม่ๆไมล์กำลังดีนะครับไมล์ประมาณแสนประมาณ140,000นะ141,000นะครับแต่ราคาดีมากๆนะคุณได้ปี 19 นะครับเลขไมล์ประมาณ 141,000 แต่ราคานะครับเพียงแค่ 410,000 บาท ปี 19 เลยนะผลิตกลางปีนะครับเอาไปใช้งานต่อยาวๆนะครับเพราะเรารู้กันอยู่แล้วนะอัลติสเนี่ยได้เรื่องของความ maintenance ถูกๆนะครับอึดถึกทนวิ่งได้เป็นล้านโลใช่ไหมครับอันนี้ไมล์แค่140,000นะครับวิ่งได้อีกยาวๆคุ้มค่าคุ้มราคาและที่สำคัญนะครับรถของเรานะเป็นรถหน่วยงานปลอดศูนย์ที่มาที่ไปชัดเจนนะครับคุณเอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยหลัก10 ปี 15 ปีรถมือ2เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าซื้อที่ไหนก็ได้นะแต่ถ้าคุณอยากได้ความสบายใจนะครับความไว้วางใจ สามารถดูช่องผมนะครับติดต่อที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับคัดรถมือ2คุณภาพเกรด A รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไม่ก็ไม่ดอกเบี้ยช่วงนี้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 2.49% สำหรับ 4 ปีนะครับถ้าผ่อนยาวๆ 7 ปีจะ 4.49 อย่างคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7 ปีประมาณ 7,000 บาทจบนะครับผ่อน 7 ปีประมาณ 7,000 นะครับใครสนใจนะครับเอาติดมือ 2 สักคันนะครับ 1.6 รุ่น G นะครับปี 19 เลยนะแนะนำคันนี้ป้าเดี๋ยวไปเริ่มต้นรีวิวที่คันนี้กันนะครับอ่ะด้านหน้านะครับโคมไฟเป็น multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟ daylight ในตัวเป็นอัลติสโฉมแรกนะที่มีไฟ daylight นะครับโคมไฟจะเป็น multi เลยมีไฟสูงนะครับมีไฟสูงมีไฟปกตินะแบบ multi-reflector มีไฟ daylight และมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวโคมนะด้านบนเป็นโครเมียมลากยาวซ้ายไปขวาโฉมนี้เป็น minor change แล้วนะครับถ้าจะเล่นอัลติสนะผมแนะนำปี 17 ขึ้นนะเป็นโฉม minor change แล้วนะครับก็จะได้ airbag นะครับ7ใบความปลอดภัยดีนะครับมี7ใบดีกว่าไม่มีพูดตามตรงนะครับและราคาปี 16 17 เนี่ยนะครับมันใกล้ๆกับปี 18 19เนี่ยแหละนะผมแนะนำเพิ่มนิดนึงนะครับก็ถ้าเป็นผ่อนแต่ละเดือนเนี่ยก็ต่างกันไม่ถึง500หรอกครับแต่คุณได้โฉมใหม่ความปลอดภัยดีกว่าคุ้มค่าคุ้มราคากว่านะครับด้านบนสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆกระจกหน้าของเดิมของแท้นะครับคันนี้มีกุญแจสำรองให้ครบแล้วนะ2ดอกไม่ต้องมาบอกกันนะครับอ่ะคันนี้มีกุญแจสำรองอ่ะกล้องไม่โฟกัสต้องขออภัยนะครับนี่กระจกของเดิมนะโตโยต้านะครับโลโก้เดิมๆผมเน้นย้ำกระจกเดิมมันดียังไงต้องบอกงี้นะครับกระจกเดิมนะครับของถ้าเป็นปี 18 ขึ้นไปนะครับจะได้เป็น acoustic glass นะครับลดเสียงรบกวนภายนอก นะเวลาแบบเสียงเข้ามาในตัวรถเนี่ยเวลาเราอยู่ข้างในเนี่ยก็จะเบาลงนะครับเงียบขึ้นดังนั้นมันดีกว่าอย่างแน่นอนนะ กันชนหน้านะก็สีเดียวกับตัวรถนะครับสวยๆแบบนี้นะครับเราเก็บงานให้เป็นรถสวยพร้อมใช้แบบนี้แล้วโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทนะครับยางในของดันลอปปลายปี23นะครับสัปดาห์ที่40กว่าๆนะปี2023ดังนั้นยางยังไม่ถึงปีคุณใช้งานต่อนะอีก 2-3 ปีสบายๆชิวๆไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะผมแนะนำยางนะครับสลับยางทุกหมื่นโลนะก็จะยืดอายุการใช้งานได้นะได้ถึงประมาณ4ปีแหละชิวๆนะถ้าเราสลับทุกหมื่นโลนะครับอ่ะแล้วก็ดิสเบรกนะครับมีให้แล้วทั้ง4ล้อโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทแบบนี้กระจกพับข้างแบบออโต้ออโต้คืออะไรล็อกรถนะครับมันพับเก็บเองปลดล็อกรถบันกลางออกให้คุณเองนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคันนี้คุ้มนะผมบอกเลยนะผ่อนแค่ 7,000 นะคุณได้อัลติสแบบนี้ป้ายแดงออกมา 869,000 ตอนนี้ 410,000 บาทแล้วคุณได้ปี 19 ด้วยคุ้มนะไม่ใช่ 19 แบบเดือนมกรานะอันนี้ผลิตกลางปีนะครับประมาณเดือน 6 นะครับเป็นล็อตกลางปีก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่เครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับประหยัดน้ำมัน 16.6 โลลิตรคุ้มค่าคุ้มราคาด้านข้างนะครับสามเหลี่ยมคมสวยๆรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไม่ก็ไม่นะครับโอนได้ 1,000,000% นะครับแล้วก็ข้างๆนะครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆด้านท้ายสวยๆไฟท้ายจะเป็น light guiding นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะตอนสตาร์ทรถนะครับไฟท้ายจะเป็น LED นะครับเต็มระบบนะครับเส้นหนาๆแบบนี้อ่ะแล้วก็ โครเมียมนะสำหรับตัวโฉม minor change นะครับก็จะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ดูเป็นทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้านท้ายสวยเลยนะครับคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมติดให้นะอุปกรณ์ไหนที่มันจำเป็นอะแล้วมันใช้งานจริงดีอะครับ เดี๋ยวผมแถมให้นะครับผมติดให้นะดอกเบี้ยก็มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับใครสนใจอัลติสมือ2ทักไลน์หาผม ID PEK 152จริงเรายังมีอีกเยอะนะผมยกตัวอย่างดีกว่าคันเนี้ยปี 19 นะไมล์ 140,000 410,000 บาทใช่ไหมผ่อน 7,000 แต่ถ้าคุณอยากผ่อนประหยัดประหยัดผมแนะนำแบบเนี้ยนะคันนี้ 4557 ไมล์ประมาณ 137,000 ไมล์พอกันดีกว่าต่างกันแค่ 3,000 โลตอนนี้เป็นปี 18 นะถูกกว่าประมาณ 20,000 กว่าบาท 30,000 อะตีไปถูกกว่า 30,000 บาทนะครับแต่ก็เก่ากว่า1ปีไม่เท่ากันนะครับก็เป็นค่าเสื่อมของเขาเนาะก็1ปีอะนะคันนี้ก็น่าใช้นะ 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 คันนี้ผ่อน 7,000 เนี่ยที่บอกต่างกัน500 บาทแต่คุณได้ใหม่กว่า1ปีนะครับ ก็ใหม่กว่า1ปีก็ใช้งานได้นานกว่า1ปีคิดง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของคันนี้กัน 1.6 รุ่น G โลโก้คมๆชัดๆแบบนี้ท้ายเปิดแบบตัวล็อกไฟฟ้านะครับหัวน็อตเดิมๆคมๆนะครับด้านบนนะไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่นะครับกระจกหลังก็ของเดิมของแท้แบบนี้เดี๋ยวมาดูคันหลังกันดูไฟท้ายก่อนไฟท้ายของเดิมนะครับคันหลังตรงๆไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ตาปั๊ม 310 ต่างๆ อยู่ครบครบพรมตะกลาดด้านหลังนะสะอาดสะอ้านล้อสำรองนะครับอยู่ครบครบนี่มีล้อสำรองอะไรต่างๆ อยู่ให้ครบนะ ด้านหลังก็โครงสร้างเดิมนะ ไม่มีพ่นทับ ไม่มีทำใหม่นะครับ ใครสนใจอัลติสมือสองสักคันนะครับ ทักไลน์มาเลยนะ เพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้นะครับสนใจก็ทักไลน์ ID PEK 152 ครับ ด้านนี้โป่งซุ้มล้อฝั่งนี้ก็แนบชิดสนิทเลยนะครับ body ฝั่งนี้สวยๆ และที่สำคัญตัวนี้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะครับ ก็คือเรามือไปแตะแบบนี้นะ มันจะเปิดเองนะครับ เชื่อมกับเซ็นเซอร์ของรีโมท ภายในนะจะได้เป็นสีเบจนะครับ ตัดดำนี่สีเบจตัดดำได้ push start แล้วนะครับ กระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้า ไมล์แท้ไมล์เดิม 141,000 นะครับ เบาะก็สะอาดสะอ้านนะครับ แน่นๆ ตึงๆ แบบนี้เลยนะเบาะสะอาดสะอ้านนะ สวยงามน่าใช้ แล้วปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ไม่ได้ขายรถแบบ ดิบๆเดิมๆนะ เราเอาเข้ามาเนี่ยคัดเกรด A เข้ามาแล้วปรับสภาพพร้อมใช้ครับพวงมาลัยหุ้มหนังให้แล้วนะ เป็น multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงนะ วิทยุเดิมๆเลยนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ มีUSB AUX ให้นะครับ แบบนี้ขออนุญาตปิดนะ เสียงดังแอร์เย็นปกตินะ แอร์ก็ใช้งานง่ายๆนะแอร์แบ็กมีคู่หน้านะครับ เสา A และเข่าคนขับให้แล้ว เกียร์อัตโนมัติ Super CVT 7 speed เราสามารถ change แบบ Feel Shiftronic นะครับ เหมือนแบบเราใช้ Paddle Shift อะได้เลยนะครับ มีให้แล้ว Power Outlet อยู่ตรงนี้นะ มีระบบการลื่นไถลให้เรียบร้อย กุญแจมีครบ 2 ดอกนะครับ กุญแจมีให้ 2 ดอกแล้วไม่ต้องไปทำเองทำใหม่นะประมาณ 5,000นะ5,500นะ กุญแจคันนี้มีให้ครบแล้วคุณได้ปี 19ด้วยคุ้มนะครับ เบาะก็แน่นๆ ตึงๆนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้แล้วนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าเสา A เข่าคนขับข้างหน้า ฟิล์มติด 3M ให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มยี่ห้อดี มาเดี๋ยว พาไปดูด้านหลังกันนะสำหรับทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับก็เบาะต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถพนักงานเนาะรถบริษัทนะครับผู้จัดการใช้นะอัลติสนะผู้จัดการแบงค์อะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นข้างหลังแทบไม่มีใครนั่งเลยนะครับเบาะตึงนะรองรับ ISOFIX คาร์ซีทเด็กครบๆนะครับมานั่งด้านหลังกันโอ้โหคุณดูข้างหน้านะอันนี้ผมเข้าไปนั่งจริงนะครับเซตแบบนั่งนั่งจริงเข่าเหลือเยอะมากนะครับ legroom เหลือเยอะ headroom เหลือเยอะนะแล้วข้างบนนะครับพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยเจิมใด ๆ นะครับ สวยน่าใช้แบบนี้ใครสนใจ ทักไลน์ 065-951-3374 ไลน์ ID PEK 152 นะ ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับชำนาญด้านอัลติสเฉพาะรุ่นนะครับอัลติสเนี่ยคันไหนน่าใช้ คันไหนไม่น่าใช้ เดี๋ยวผมบอกกันนะครับ add ไลน์มาสอบถามมาคุยกันได้ 065 951 3374 นะครับ ถ่ายมาแล้วไม่น่าต่ำกว่า 6-700 คันนะครับ ขายมาแล้ว 300กว่าคันเฉพาะอัลติสด้านหลังมีแอร์แบ็กซ้ายขวานะครับ ถ้าเรื่องอัลติสเนี่ยไว้ใจผมได้นะครับ คันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สวยน่าใช้นะ ใครสนใจก็ทักไลน์ได้เลย 065-951-3374 นะครับ Line ID PEK 152 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 บาทจบนะ คุณได้ Altis ปี 19 แบบนี้ไปใช้เลยนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันนะครับ ให้ดูซอกประตูกันก่อนนะครับ ซอกประตูหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ ไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับ รถสวยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับกำเงินมาซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะสปอตเมนอาร์คด้านข้างก็คมๆชัดๆนะครับ รับประกันไม่มีชนถึงโครงสร้างนะครับ นี่นะครับ สีเสริมมันเป็นเรื่องปกตินะของรถมือสองที่เราปรับสภาพนะครับ ก็เก็บงานให้สวยงามนะครับ แต่ ในเรื่องของโครงสร้างหลักแบบเนี้ยเนี่ยที่ผมแกะให้พี่ๆดูแบบเนี้ยครับ ให้พยายามทำให้ดูละเอียดนะ เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับ นี่รอยหนีบชุบบอสีอะไรต่างๆนะครับ อยู่ครบเหล็กเป็นสีดำชุบสีเทา แล้วก็เป็น robot คีบนะ แล้วก็ชุบสีก็คือสีบรอนซ์เนี่ยแหละนะครับ ถ้าเป็นสีดำก็ไปชุบสีเบาะสีดำนะที่เบาะสีนะครับ แล้วขึ้นมาอบนะ แบบนี้ให้ดูนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมคันนี้สวยกริบนะครับ ใครสนใจอัลติสมือสองสักคันนะครับ ทักไลน์หาผมได้นะ ID PEK 152 หรือโทร 0659513374 ดอกเบี้ยช่วงนี้ถูกนะครับ เริ่มต้นแค่ 2.49 นะ ผ่อน 7 ปียาวๆนะ 7,000 บาทประมาณ 4.49 นะประมาณ 6,900 7,000 ประมาณเนี้ยนะครับฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับราคาประเมินไฟแนนซ์อยู่ประมาณ 470,000 แต่เราขายแค่ 401,000 นะครับ เราขายต่ำกว่าราคาประเมินจัดได้ท่วมๆล้นๆ 100%เต็มนะหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับบนล่าง แผ่นเพลทนะครับ เดือนเมษ19เท่ากับว่าคันนี้ผลิตเดือน 6 เลยนะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แผ่นเพลทของเดิมของแท้นะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่สปอตเมนอาร์คนะครับ อยู่ครบๆนะอัลติสเนี่ยจะเป็นเหล็ก 3 แผ่นนะครับ แล้วเขาก็ยิงเชื่อมกันแบบนี้นะครับ สวยน่าใช้แบบนี้เลย ใครสนใจนะครับอัลติสมือ 2 ทักไลน์มานะเดี๋ยวส่งให้เลือกนะทีละคันอัลติสมีทุกโฉมนะครับ ตั้งแต่ปีตอนนี้มีประมาณปี 10 17 18 19 10แต่ว่า 17 อ่ะจะมีน้อยหน่อยนะ17 มีไม่กี่คันนะครับ ต้องบอกงี้ 17 มีไม่กี่คัน แต่ถ้า 18 เนี่ยโอ้โห30 กว่าคันนะครับ 19 ก็ 10 กว่าคันนะครับ แล้วก็ 20 นะมีนะครับ ประมาณ 6 7 5 6 คันประมาณนี้นะครับ สนใจอัลติสมือ 2 ทักไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวส่งให้ดูทีละคันนะครับ ผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานด้วยนะ ตรวจสภาพและประเมินรถมือ 2 อย่างมืออาชีพมานะครับ สามารถเป็น inspector นะครับให้พี่ๆได้นะ ตรวจรถให้ก่อนนะครับ ซื้อรถทั้งที ซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะครับ แล้วก็ชำนาญการด้านเฉพาะรุ่นไปเลย คุณจะได้รถที่คุณภาพดีกว่านะครับ รถมีเนี่ยผมให้ดูนะ เยอะมากนะครับ ผมก็จะคัดให้นะครับ คันไหนที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ จะให้ลูกค้าผมเลือกก่อนนะครับ คงไม่เอาคันที่มันไม่คุ้มให้ถูกไหมครับ ก็เราจริงใจกับลูกค้านะ ไม่งั้นยอดขายไม่เป็นอันดับหนึ่งนะสำหรับ Altis นะครับ สนใจก็ทักไลน์ 0659513374 เช็คก่อนด้านหน้านะ ปั๊ม 3L 3R ไอ้ตรงนี้นะครับ ไม่มีรอยแกะเลยนะสำหรับคานหม้อน้ำหน้านะปั๊ม 3 ปั๊ม 3R นะครับ อยู่ครบไฟหน้าโคอิโตะนะ ฝั่งนี้เบ้าโช้คเดิมๆ ไม่มีรอยแกะงัดแงะแกะเกานะครับ ด้านในนะครับ อันนี้หัวน็อตเดิมๆมากนะ ไม่มีรอยแบบเขาเรียกว่าขันไขขยับนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับ สภาพกริบมากนะ แล้วก็ตรงนี้ตาปั๊มโตโยต้าก็อยู่ครบๆครับซีลซิลิโคนด้านหน้านะครับรูระบายอากาศนะสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบๆแบบนี้เลย นะสวยน่าใช้ตรงนี้ไม่มีจิ้มหน้ามาอย่างแน่นอนนะครับเป็นซีลเดิมของโรงงานนะครับตาปั๊มต่างๆนะรูระบายอากาศอยู่ครบๆไม่มีเคาะไม่มีโป๊ะไม่มีทำใหม่นะตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์มก.สติ๊กเกอร์คำเตือนก็อยู่ครบๆนะหัวน็อตฝั่งนี้คมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับเช่นเดียวกับน็อตซอกในน็อตซอกในสำคัญนะครับถ้าเขาบอกว่าเก็บฝากระโปรงเนาะมีรอยสะเก็ดหินเขาแกะตรงนี้นะแต่ถ้าแกะตรงนี้คือโดนชนข้าง นะครับหนักนะพลิกคว่ำชนคานตรงนี้ห้ามแกะเลย นี่ตรงนี้ไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับสภาพดี เดี๋ยวให้ดูตรงนี้กันนี่คานหน้า ตรงนี้คานหน้านะครับโค้ดนี่บอกเลยว่าคมชัดนะครับถึงอนูนะครับ252131เนี่ยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้เรียกคานหม้อน้ำนะตรงนี้เรียกคานหน้านะครับใครสนใจนะครับอัลติสมือ2สักคันนะติดต่อหาผมได้โดยตรง 065 951 3374 Line ID PEK 152นะครับคันนี้รถสวยซื้อได้คุณได้ปี19คุณได้ไมล์ประมาณเนี่ย140,000เนี่ยมันก็ไปใช้งานต่อได้อีกยาวนะครับเพราะมันเป็นรถประวัติศูนย์นะเช็คศูนย์ทุกหมื่นโลฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 จบนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ไม่เยอะนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับในการซื้อรถมือ2สักคัน ประมาณนี้ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะครับอัลติสมือ2นะรีวิวให้ทุกวันแบบนี้ผมมีสีขาวสีดำสีบลอนด์สีเทาดำนะครับประมาณนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ